ศุลกากรอุรุมชีของเขตซินเจียงได้ประกาศข้อมูลปรากฏว่า ในไตรมาสแรกของปีนี้ การนำเข้าและส่งออกของซินเจียงนั้นมีมากถึงกว่า หกหมื่นแปดพันเจ็ดสิบ ล้านหยวน หรือประมาณกว่า สามแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน อยู่ในอันดับหนึ่งของอัตราการเติบโตของจีนด้วย เนื่องจากนโยบายของรัฐนั้น เอื้อให้มีระบบผ่านด่านอย่างสะดวกและรวดเร็ว รวมไปถึงบรรยากาศการค้าขายได้มีการปรับปรุง ทำให้การค้าต่างประเทศของเขตซินเจียง มียอดนำเข้าส่งออกระหว่างจีนและ ห้า ประเทศในเอเชียกลางนั้น เพิ่มขึ้นถึง แปดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เป็น เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดการนำเข้าและส่งออกของเขตซินเจียงในช่วงเวลาเดียวกัน ส่วนการนำเข้าและส่งออกต่อประเทศรายทาง หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือว่า บี อาร์ ไอ เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และยอดการค้าต่างประเทศของเมืองอุรุมชีนั้น จัดอยู่ในอันดับแรกของทั่วทั้งซินเจียงด้วย สำหรับการค้าข้ามพรมแดนนั้นเป็นความได้เปรียบดั้งเดิมของการค้าต่างประเทศของเขตซินเจียง ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นมา ด่านทางหลวง สิบเอ็ด แห่งของซินเจียงนั้นได้ฟื้นฟูและขนส่งผู้โดยสาร รวมไปถึงการขนส่งสินค้าโดยตรง ได้สร้างโอกาสใหม่ให้กับการพัฒนาการค้าในพรมแดนด้วย